เมนูแนะนำแลงวันนี้นะครับ แก๋งแคหอยใส่ข้าวคั่วหอมๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้อง มันตึงคือตึงเหมาะแต๊ๆ บ่าเจ๊าอ้ายโอไปกาดนะครับ ไปปะแม่ก๊าเปิ้นขายหอยอยู่นะครับเนาะ ก็เลยซื้อหอยมาแก๋งหื้อสักคาบผ่อเลาะนะครับ บ่ได้กิ๋นเมินแล้วครับ สำหรับเมนูแก๋งหอยนะครับ หอยตี้เฮาซื้อมาวันนี้นะครับ เปิ้นกกก้น เปิ้นเอาฝาออกหื้อเรียบร้อยนะครับ เอามาแก๋งอย่างเดียวนะครับเนาะ ส่วนพริกแก๋งก็บ่มีหยังนะครับผมนะครับ มีหอมขาว หอมแดง ข่า จะไคร้นะครับ พริกเหียกะปิเหียน้อยนะครับเนาะ เฮาต๋ำละเอียดละเอียดแล้วเฮาก็เอามาคั่วหื้อมันหอมๆ เหียหน่อยครับ ป้อแม่ปี้น้อง น้ำล้างครกเติมลงไปเลย น้ำสะอาดใส่ลงไป ป้อแม่ปี้น้อง น้ำเดือดบุดๆ บัดๆ นะครับ เฮาเอาหอยนะครับ ตี้เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ผักแก๋งแคครับ นะ ใส่ลงไปเลย ผักนี่ยังสดเลยนะครับ ป้อแม่ปี้น้องนะครับ ผักนี่ก็ไปซื้อกาดมาเหมือนกั๋นนะครับ เฮาก็เอาใส่ไปกับแก๋งหอยได้เลยนะครับ คนไปคนมานะครับ เอาหื้อมันสุก เฮาก็ปรุงรสไปเลยครับ ป้อแม่ปี้น้องจะใส่อะหยังพ่องเนาะ ผงชูรส รสดี ซีอิ๊ว แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความชอบ น้ำฮงน้ำฮ้า น้ำปลาร้าต้องมีเหียหน่อยนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง อ้าว เดือดแล้ว โซยใก้สุกแล้วนะครับเนาะ ข้าวคั่วครับ ขาดบ่ได้เนาะ แก๋งหอยมันต้องมีข้าวคั่วนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง มันจะหอมข้าวคั่วครับ แก๋งแคหอยนะครับ ใส่ข้าวคั่วหอมๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้องเฮ้ย มันตึงคือตึงเหมาะกับข้าวเมื่อแลงวันนี้ของเฮาครับผม กับเมนูแก๋งแคหอยใส่ข้าวคั่วหอมๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้อง พร้อมเสิร์ฟขึ้นจาน พร้อมกิ๋นแล้วครับ ป้อแม่ปี้น้อง มันตึงคือตึงเหมาะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับเนาะ สำหรับเมนูหน้าจะเป๋นเมนูอะหยังนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง อย่างคือ